กับการแสดงโดยเป้สิทธิ์ครู บารมีครูหนุนนำ ตามตำนานสิงโต ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ ขอบพระคุณอาจารย์หนุ่มบางสแก มอบรางวัลให้กับทางด้านสิงโต อาจจะติดต่อยให้ตามกันไปเกินเชิญ วันนี้มาสีสวยสดมาน้ำเงินและพันธุ์โอ้โห ด้วยสีลายธงชาติแบบนี้ นี่เขาบอกให้บังมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง ราชสีห์เดินทางจากภูผา เพื่อตามหาดอกไม้มงคล แต่ในขณะที่เดินทางมา คือความอ่อนเพลีย เพลียแรง เผลอตัวไม่หลับณทัพใหญ่แห่งรางบัว ให้กำลังใจทีมงานของลูกชัยมงคล เป้สิ่งนี้ครูกับวันนี้ ผลงานพัฒนาล้ำหน้า ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ตำนานสิงโตโปงลาง หนึ่งเดียวในประเทศไทย เป้สิ่งนี้ครูกับการแสดง เสียงโปงลางจากภาคอีสาน คือตำนานของ ความยิ่งใหญ่ บทเพลงก้าวผ่าน ขึ้นก้องทั่วปัตตภี ถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อราชสีห์นั้นได้นอนอยู่ ได้เสียงเพลงขึ้นของตั้งถึงสว่างโอ้ย เอ้ย ที่เดินทางมันไกลแสนไกล เหนื่อยทำน้ำทำทะเล เหาะมาหลายรอบแล้วไหวทำไม ว่าทำไมวันนี้มันหมุนติ้วติ้วไปหมดเลยวะ เทวดาตกสวรรค์ ตำนานสิ่งแปลกอรหันต์ เออมาเนี่ย วัดลำบนเขาบอกมีงาน โอ้ย ดอกไม้ ก็ จุดใจนะ เทพเจ้าจีกง เดินทางลงมา เพื่อจะดูที่ว่า หน้าตาของดอกไม้มงคลนั้นมันเป็นยังไงโอ้ย มาแบบนี้ โอ้ย วันนี้ ว่าเดินทางจากสวรรค์ วันนี้สุราพาไป แม้แต่เทพแห่งสวรรค์ยังต้องเมา อดหลับอดนอนมาหลายคืน เมียไม่ให้เข้าบ้าน น้อง เมื่อเทพแห่งจีกงนั้น ได้เผลอตัวไม่หลับลงไป อยากจะรู้ว่าหน้าตาของดอกไม้มงคลมันเป็นยังไง ใครมันเสียแล้ววะ ว่าจะต้องสักหน่อย หลังสบายเลยโอ้ยบอก หูเราแหววหรือเปล่าวะไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเสียงดังอย่างอัตตมือ ให้ตบมือขอให้หน่อย ฮะฮะฮะวันนี้มาจบใหม่แล้ว อย่างนั้นชุดรับปริญญา ฮะโอ้ยเมา เอ้ยดังทัด เทพเจ้าซีกงนั้น กำลังเดินทางขึ้นภูผา จะมาเจอ เจ้าราชสีห์น้อยเฮ้ย หรือมันนอนอะไรตรงนี้วะ ลุกขึ้นลุกขึ้น ขึ้นนอนตรงนี้มาเลย ซึ่งต้องพยายามที่จะเดินทางขึ้นสู่ภูผา เพื่อไปบอกดูซิว่าดอกไม้มงคล จะจุติตรงไหน แต่ราชสีห์นั้น อยากจะขึ้นไป แต่ก็กลัวอันตรายเสียด้วยอะไรโอ้ย ว่าขึ้นแบบนี้ เออ มันเป็นยังไงวะเมาไปหมดแล้วเออโอ้ย ราชสีห์นั้นพยายามจะตาม เทพแห่งจีกงขึ้นไปด้านบน เออ หัวเมาแบบไหน เออไอ้ไอ้หรือมันทำไม ไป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  แต่เทพทันนั้น ว่าจะหลับจากเราว่า เทพแห่งนี้กงนั้น พยายามหาจุดที่ดอกไม้ จะมาเกิดขึ้นมา เออตรงนี้แล้วว่า ดอกไม้มันจะเกิดตรงนี้ไอ้เจ้าสิงโตมันไม่รู้ ราชสีห์ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ มาโดนเจ้าจีกงนั้นไล่ออกมา น้อยใจ ว่าเราเป็นสัตว์ตัวแค่นี้หรือยังไง เจ้ารู้ฤทธิ์ของเราน้อยไปแล้ว เจ้าเทพแห่งจีกง จีกงนั้นได้เผยตัวไปหลัง แต่ราชสีห์ ด้วยความไม่กลัวเกรงใคร ไอ้เราก็คือเจ้าป่า ไอ้เจ้าจีกง มาไล่เราแบบนี้ไม่ได้ ราชสีห์นั้นอยากจะรู้ว่า ภูผาแห่งนี้มันมีอะไรนักหนา ที่ตัวข้าเอ้ยที่ข้ากำลังตบมือโอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ ลูกชัยมงคลได้มาเล่นจับเด็กอีกแล้ว ยังไงโอ้ย ราชสีห์พยายามจะไอ้ไอ้ยาลืมเอายังไงล่ะด้วยความตกใจ ที่ตรงนั้นได้ลืมหายยาไว้แล้วก็ไปของแล้วคือสว่างแล้ว ตบมือให้จีกงครับมา โอ้ยตีลังกาอีกแล้ว กำลังชมทีมงานของลูกชัยมงคล เอ้สุดติดทูครับกับการแสดง รูปแบบของทางด้านสิงโตอีเวนต์หนึ่งเดียวในประเทศไทย พัฒนาและสร้างสรรค์ผลงาน กับรูปแบบตำนานที่ยิ่งใหญ่ คนไทยไม่เป็นสองรองไทย รูปแบบของทางด้านการแสดง ฉายาสิงโตอีเวนต์ ตำนานของทางด้านสิงโต เป็นเจ้าของมังกร ทองคำจากภาพยนตร์เรื่องไก่ล่า วันนี้นำเสนอทางด้านราชสีห์มงคล ราชสีห์นั้นพยายามที่จะเดินทางขึ้นสู่ภูผา แต่ตัวเองหารู้ไม่ว่า ไอ้ภูผาแห่งนี้มันจะมีอันตรายหรือเปล่า หรือไอ้เจ้าเทพจีกงมันหลอกเราหรือเปล่า เทพจีกงนั้นตกใจ เมื่อราชสีห์นั้นพยายามตัวเข้าใกล้ขึ้นไป จึงได้ลืมไหสุราหรือว่าไหเทพเอาไว้ ราชสีห์นั้น พยายามที่จะหาหนทาง ขึ้นสู่ณภูผาแห่งนี้ เราอยากจะรู้เสียนี่กันไร ว่าบนภูผาแห่งนี้มันมีอะไร ราชสีห์พยายามตัวไปแย่แล้วขาหลังได้พระลงเอา ยังไง ไอ้ไอ้เจ้าที่กงมึงหลอกกูอีกแล้ว ราชสีห์คิดว่าเจ้าจี้กงหลอก แต่ที่จริงแล้ว ภูผาแห่งนี้ เหมือนสายน้ำทำให้ภูผาแห่งนี้เป็นหินที่ลื่น ต้องระมัดระวัง ราชสีห์พยายามมองไปด้านหน้า ซึ่งภูผานี่มันสูงชันเช่นอะไรเอ๊ จะมีใครมาวางกลอุบายเอาไว้หรือเปล่าเอ๊ไอ้เจ้านี้มันแบบนี้ เราพาทาตกลงไปเอ๊ ราชสีห์คุ้นคิด จะเดินทางต่อดี หรือจะถอยหลังกลับไปดี แต่ด้วยความที่เกรงกลัวอำนาจ ไอ้เจ้าจี้กง มันจะหลอกเราไม่ได้ เราคือราชสีห์เจ้าป่า ไอ้ภูผาแห่งนี้ มันทำอะไรเราไม่ได้ ราชสีห์มองลงไป แต่ความกลัว เอ๊ะ มันมันมีอะไรแอบแฝงอยู่หรือเปล่า ทำไม เรายิ่งขึ้นภูผาแห่งนี้ ทำไมมันยิ่งสูงขึ้น สูงขึ้นทุกทีไป ราชสีห์ค่อยๆเยือกย่างกลับมาดูเอ๊ะถ้าเราเดินทางต่อ เราจะมีพยานอันตรายอะไรหรือเปล่าแต่ เอ๊ะมันจะไง นี่มันเป็นกลอุบายของไอ้ที่โกง ไอ้มันยังไงกันเนี่ย โอ้โหโอ้ยมันมันน่ากลัว โอ้ยทำไมทำไมมันสูงขึ้นอะไรราชสีห์นึก ด้วยความกลัวตัวสั่นไปหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันยังไง แต่ราชสีห์นึกกลับมาอีกทีไอ้เราคือเจ้าป่า แต่เจ้าจี้กงมันทำอะไรเราไม่ได้แน่นอน เด็กพุ่งทะยานตัวไปแต่แล้วขาหลัง ขาหลังมันพลาดพาตกลงไปอีกแล้วไอ้ที่กงมึงหลอกกูอีกแล้ว ร ราชสีห์นั้นเห็นทีอย่างเดียวไอ้เจ้าจีโกงมันหลอกแต่ที่ไหนได้ ภูผาแห่งนี้โดนน้ำค้างมันเลื่อน ราชสีห์ต้องระวังตัว และทะยานตัวไปสู่ภูผาอีกแล้วโอ้ย ยังไง ขอบคุณเสียงตบมือครับจากลูกชัยมงคลครับ เป้สุดมีครูกำกับการแสดง ราชสีห์มงคลเดินทางไปสู่ภูผา แต่ยังหา สิ่งที่ตัวเองนั้นต้องการเอ๊ะ หรือไอ้เจ้ายี่โกงมันหลอกเรา มีหน้า ไอ้สัตว์เล็กสัตว์น้อยทำไมมันขึ้นมาไม่ได้เพราะมันมีอากาศหนาวเหน็บเช่นนี้กันไร เอ๊ะ นั่น นั่น ควันอะไร ควันอะไรพวยพุ่งขึ้นมา เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า มันน่าจะใช่ กลิ่นอะไร ทำไมมันหอมยั่วยวนใจเสียนี่กันในนักเออ ราชสีห์พยายามเสนอตัวมอง ว่าดอกไม้ที่โผล่ขึ้นมานั้นมันใช่หรือเปล่าเออ ราชสีห์เองยังไม่เคยเห็น ว่าหน้าตาของดอกไม้มงคลนั้นมันเป็นยังไงเอาแล้วโอ้ยขาหลังขาหน้าโอ้ย มันผ่าผ่าตกลงมากันอีกแล้ว โอ้โหมันยังไงกันนักหนา เอ้ย นั่นตัวนะครับ ถ้ากำลังชมทีมงานของลูกชัยมงคล ฉายาสิงโตอีเวนต์ ด้านหลังครับด้านหลังครับด้านด้านรางวัล นี่ครับใครอยากให้รางวัลลงมาได้ครับลงสนุกกัน บรรดาพี่น้องทุกท่าน ถ้ากำลังชมผลงานที่ล้ำหน้าและพัฒนา ตามตำนานของสิงโตโป่งลาง วันนี้ชายสิงห์รับหน้าที่ตีกลอง เอ๊ะมันใช่หรือเปล่า ราชสีห์มองซ้ายมองขวา เอ๊ะ กลิ่นที่ได้มานี่ทำไมมันหอมยั่วยวนใจเหลือเกินแสบจมูกไปหมดแล้วเฮ้ย ราชสีห์รวบรวมพลังกำลังด้วยความดีอกดีใจ ราชสีห์นั้น คิดว่าตัวเองได้เจอดอกไม้มงคลเออ เอาแล้วเราเจอมันแล้ว แต่หารู้ไม่ว่า ไอ้เจ้าดอกไม้มงคลนั้นมันขึ้นอยู่ปากเหวเอาแหละ เอ๊ะ แล้วเราจะทำยังไง เอ๊ะ คอคอเราก็สั้น ขาเราก็สั้น เอ๊ะแต่ละพาทาตกลงไปหมายถึงชีพเอ๊ะ ราชสีห์พยายามจะฮึดสู้ ย้อนกลับมาดูเอ๊ะภูผาแห่งนี้มันสูงจริงๆแม่ ยังไงดีเอ๊ะ ใครจะช่วยเราได้ไม่ไอ้ ราชสีห์พยายามรวมพละกำลัง ที่มีอยู่ พยายามได้ดอกไม้มงคลนั้นมาเป็นเจ้าของ อยากที่จะทะยานตัวลงลง เดินหน้าหาดอกไม้มงคล รวบรวมพละกำลังที่มีอยู่ ราชสีห์ย้อนตัวกลับมารวบรวมพละกำลังให้แรงกล้า ทะยานตัวลงไป แต่ขาหลังก็พลาด และแล้ว เอาขาหน้าเอื้อไว้ ปากคาบขึ้นมาด้านบน แต่เอ๊ะ มันไม่ใช่ดอกไม้มงคลอย่างเดียว มันมีอะไรติดมาด้วยเอาละสิ ภูผาก็สูง อันตรายมันอยู่ข้างหน้าราชสีห์ ราชสีห์หารู้ไม่ว่า ตัวเองนั้นได้คาบไห ซึ่งมีสุราชั้นดีของเหล่าทวยเทพ ขนาดเทพยังเมาเจ้าหญิงงก็ยังเมา ราชสีห์นั้นหารู้ไม่ คิดว่าเป็นคนอุบาย ราชสีห์โน้มตัวลงไป กินทางด้านดอกเตย เออ อร่อยอร่อยเสียที่อร่อยเออ เอ๊ะ แล้วนี่มันอะไรอ่ะ ด้วยความ อ่อนเปลี้ยเพลียแรงหรือว่าหมดแรงด้วยความหิวกระหาย คิดว่าไหนี้เป็นไหน้ำดื่มธรรมดา แต่ที่จริงมันเป็นสุราชั้นยอด เอ๊ะมันใช่หรือเปล่า เอ๊ะมันยังไงเออ ลิ้มรสลิ้มรสพอย โอ้ย หายดอกเหมยนะครับรวมเป็นรวมใช้ เอาแล้วตอนนี้ราชสีห์จะรู้หรือเปล่า ว่าไอ้ไหที่มันอยู่ด้านหน้ามันนี่ เป็นสุราชั้นยอดโอ้โหสูงจริง โอ้ยทำไม ทำไมจิตจิตมันยั่วยวนเช่นอะไรเฮ้ยใช่ได้ โอ้โห จิตมันแรงจริงๆแต่ด้วยความหิวกระหาย พวกอ่อนเพลียเพลียแรงใช้กำลังไปเยอะ ราชสีห์จึงโน้มตัวลงไป กินน้ำหรือว่าสุราชั้นดีนี่เอง ด้วยความไม่รู้ คิดว่าไหเหล้านั้นเป็นน้ำดื่มธรรมดา ก็กินเข้าไปซะเยอะ เออ เออ ไอไอเออ นี่ก็เออมึงมึงมึงหลอกกูอีกแล้วอ่ะ ราชสีห์นั้น ได้ดื่มสุราของเทพเข้าไป แม้แต่เทพยังเมาและเรายังราชสีห์ อัญเชิญเทพเวทไฟหก สิงโตเมา
ขอเสียงตบมือดังๆครับ
ราชสีห์มงคลนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ ให้ความมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง ตำนานสิงโตเมานั้นเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ เอ้ยเอ้ย ไอ้ดาวขี้กบ ขี้กบนั้นตกใจจึงได้วางไหเหล้า และเหาะขึ้นสวงสวรรค์ แต่ราชสีห์นั้นได้กินยาวิเศษขึ้นไป จึงทำให้ร่างกายนั้นมีพละกำลัง ต้านทานฤทธิ์สุราได้ สำหรับชมทีมงานของคณะสิงโตมังกรทองลูกชัยมงคล กำกับการแสดงโดยเต้ศิษย์มีครู กราบขอบคุณเหล่าศิลปินมากมายครับเดินทางเข้ามาวันนี้ ติดตามผลงานในส่วนของลูกชัยมงคล พัฒนาและสร้างสรรค์ ผลงานพัฒนาล้ำหน้า ตามใจท่านเจ้าภาพ ยังไงยังไงยังไง ตียากับหลังโอ้ย โอ้โห
กราบขอบคุณครับตบมือดังๆ